มาดูหน่อย โอ้โห ล่วงไปแล้ว
จะมาดูทำไม ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ล่วงไปเลย
ไม่ต้องขอดูนะคะโจ
รอบนี้ไม่ให้ดูแล้วตัวเล็ก สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ น่าจะย้อนแสง เดี๋ยวขอกลับนิดนึง
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหเป๊ะ สวัสดีครับ วันนี้ก็ นานแล้วไม่ได้มา ทำคลิปนะครับ ก็ หลังจากที่ปลามันห่างหายไปนะครับ มันไม่ได้หายไปหรอก น้ำมันแห้งนะ แล้วก็ปลาใหญ่หายไปนะ หลังจากนั้นมาพอฝนตกมันก็เริ่มมี อ่าลูกปลานะครับ ปลาหมอจากที่เคยตกคลิปก่อนๆมาเนี่ยตัวมันค่อนข้างใหญ่นะ ตัวประมาณ สี่ห้า นิ้วเลยปลาหมอนะ นี่ปีนี้มันก็ออกมาที่อ่า อะไรนะ บ่อข้างๆที่เดิมนะครับ ฝนตกมาน้ำขึ้น แล้วมันก็มาแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์นะครับ ก็เลย ปีนี้ก็เลยกะว่าพอดีขุดบ่อนะก็เลยตกแล้วก็เอาไปปล่อยที่บ่อนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นกุ้งนะกุ้งแล้วก็หั่นเล็กๆนะครับ หั่นชิ้นเล็กๆ ตอนนี้มันจะมีอยู่ประมาณ สองสาม รุ่น รุ่นแรกๆก็คือจะประมาณตอนนี้ขนาดประมาณ สาม นิ้ว สาม นิ้วกว่าละนะครับ แล้วก็รุ่นต่อๆมาก็ประมาณ สอง นิ้ว นิ้วก็มีนะครับ บางตัวก็ยังไซส์นิ้วก้อยนะครับ ก็เลย มาตกเลาะๆแถวๆหน้าแคมป์นะครับ เพื่อเอาไปปล่อย เอาไปปล่อยมาหลายรอบแล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปไว้นะครับ ไม่ได้ถ่ายทำคลิป ไปไปดูกันครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมันไม่มีที่ตั้ง ตกยากอยู่หน้าแคมป์หลังคาเตี้ยๆนะ หมายนะครับ ก็จะเป็นหมายประมาณนี้นะ อ่า ทางโน้นได้แล้วนะครับ ผบ.ได้มาอีกตัวหนึ่ง จริงได้หลายตัวแล้วเพิ่งมานั่งถ่ายทำคลิปนะครับ หมายก็จะเป็นหมายประมาณนี้นะครับ มันเป็นที่รกร้างหน้า คลังนะครับ แล้วก็ มีแคมป์คนงานอยู่นะ ก็เลยมานั่งหย่อนกันหน้าแคมป์นะครับ น้ำก็ประมาณสัก ศอกหนึ่งยังไม่ถึง แต่ปลาหมอเยอะมาก มันออกมาแพร่พันธุ์มาขยายพันธุ์เนี่ยตัวใหญ่เนี่ย แทบจะไม่ได้ตัวมันปีนี้ ได้ไปไม่กี่ตัว คลิปแรกรู้สึกจะได้ สี่ห้า ตัว จากหลังจากนั้นมาก็ไม่ได้อีกเลย ผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปไว้ อ่ะ ไปดูกันครับ ติดตามกันนะว่าจะได้ตัว ได้มากได้น้อยแค่ไหนเนาะ ตกลำบาก ติดหลังคา อืมมองไม่เห็น มันย้อนแสงครับ ตัวประมาณเนี้ย นะเอาตก พิษเดียวนะครับ ประมาณ มันชุดนี้น่าจะออกประมาณเดือนหนึ่งสองเดือน ปลาชุด ชุดสองแต่ถ้าชุดแรกเนี่ยจะใหญ่กว่านี้นะครับ ชุดแรกเนี่ยประมาณตอนนี้ประมาณ สามสี่ นิ้วละ รอบนี้น่าจะได้ไปประมาณ สามสิบสี่สิบ ตัวละ แต่ละรอบจะเอาไปปล่อยประมาณร้อยร้อยกว่าตัวนะครับ ปล่อยบ่อที่บ้าน โอเคปลาหมอน้อย อืม ติดทุกดอกเลย ย้ายดีกว่า ว้าย
โหปลาขึ้นดีจะไม่มีที่หย่อนน้ำใช่
น้ำมันตื้น
เห็นเลย เห็นมองเห็นตาปลากันเลย <laughs> ปลามองเห็นตาเราเลย อืม
โอ้โอ้โอ้ติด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 
นี่ก็จะหลุด
เกือบไม่ได้ตัวโอ้ยหลุดแล้ว
ปล่อยปลาอย่างเดียวเลยนะวันนี้
วันนี้ปล่อย วันนี้ตกปล่อย ตัวแค่นี้ประมาณนี้ ไซส์มัน เริ่มเงียบไปแล้วหมดตัวแล้วมั้งหลุมนี้ มันก็มีแค่หลุมแคบๆครับมันปลามันไม่ได้เยอะขนาด เป็นบ่อหรือเป็นอะไรพวกนี้ หลุมอยู่แค่นี้ ปลามันหากินวนไปวนมา แต่ว่าน้ำมันตื้นแล้วมันไม่ค่อยมา ตอนไม่ถ่ายนี่กินอย่างดีเลย
อืม
พอเริ่มถ่ายนี่เงียบกิ๊บ ปลาช่อน
เงียบเลยเงียบจริงๆอ่ะ
ได้กี่ตัวแล้วได้เพิ่มมาอีก มองไม่เห็นโฟกัสไม่ได้ เออ นี่ครับ ไซส์มันมีหลายๆไซส์ปนกัน เพราะมันออกคนละรุ่นกัน หมายก็จะประมาณนี้ ดูกว้างๆดีกว่าเออ หน้านี้เป็นป่า ป่าแล้วก็ ถังข้างหน้านั่นเป็นถังที่ผมเลี้ยงไว้ มันต้องหย่อนไปเรื่อยๆแถวนี้ ขึ้นตรงไหนหย่อนตรงนั้นครับ ได้มั่งไม่ได้มั่ง กินมั่งไม่กินมั่ง ถังนี้ก็เป็นถังที่เลี้ยงไว้นะครับ รอบนี้เพิ่ง มาลงได้กี่วันเองสองสามวันนะครับสองสามวันว่าชุดก่อนๆเนี่ยเอาไปปล่อยหมดแล้วนะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับนี่นะครับ ชุดปลาหมอ ฮะ ทำไมนะ หลุดเหรอ อ้าว เดินทิ้งเบ็ดมาแป๊บเดียวครับจะมาเดินดูตรงนี้ ทางโน้นทำหลุดตัวใหญ่ด้วย งัดไม่ขึ้น คันมันเป็นคันมันเป็นคันเล็กๆครับ ให้ผบ.หย่อนรออยู่ฝั่งนู้น คันเป็นคันเล็กๆหลุด
ได้กี่ตัว ยิ่งตัวใหญ่นะ โอ้ ไม่ใช่น้อยๆ ไม่ใช่น้อยๆ
นี้เอาสวิงวางไว้กระชัง วางไว้นะใส่กระดี เอาไปปล่อยที่บ่อจริงๆก็ เอาทั้งหมดนะครับ เพราะว่าที่บ่อมันเป็นบ่อ อาศัยน้ำฝนอย่างเดียว มันไม่มีปลาขึ้นมาครับก็เลยเอากระดี่ไปปล่อยเพื่อให้มันแพร่พันธุ์ แล้วก็ถ้ามันมีลูกปลาเล็กๆมันก็จะได้เอาปลาอื่นปล่อยได้ด้วย กระดี่หลายอยู่ แป๊บเดียวครับ ทั้งกระดีทั้งปลาหมอ เดี๋ยวสักพักก็คงต้องไปแล้วครับเพราะว่า ต้องไปทำงานต่อ เดี๋ยวต้องไปทำงานต่ออีก
พ่อจะนั่งต่อใช่ไหม
ก็คงจะไปเช่นกันเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำงาน นี้ ช่วงเที่ยงปลาก็เริ่มเงียบแล้ว
เอออาหารไปอ่อย
อันนี้อะไร
เอาไปอ่อย
อ่อยทิ้งนี่เหรอ
อ่อยทิ้ง
เดี๋ยวอาหารอ่อยทิ้งไว้นะ โอเคก็ต้องไปแล้วครับเพราะว่า ใกล้เวลาเข้างานแล้วเดี๋ยวไปไม่ทันเดี๋ยวไปทำงานไม่ทัน เราก็ต้องรีบไปก่อน ยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเลย ปลาก็กำลังปลากินดีก็ย้อนหย่อนไปเรื่อยๆช่วงนี้นะครับ
แต่ว่า ก็เริ่มไม่ค่อยกินละ
ก็เก็บไปเรื่อยๆนะเก็บไปทีละ สิบยี่สิบตัวแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงไว้ในอ่างนะครับพอเลี้ยงไว้ในอ่างแล้วก็ถึงเวลาได้กลับบ้านทีนึงก็ขนกลับไปเลี้ยงทีนึงนะครับไปปล่อยทีนึงนี่ก็ให้อาหารเป็นอาหาร ลูกปลาดุกนะครับให้อาหารลูกปลาดุกก็อยู่ได้ รอบแรกเนี่ยกะไม่ถูกนะครับรอบที่สองเนี่ยก็อยู่ได้ไม่มีปลาตายเลยนะครับรอบแรกนี่ตายไปเยอะพอสมควรเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเอาอาหารอะไรให้มันนะ ก็เอาลำบ้างอะไรบ้างให้มันกินไปแล้วก็ น้ำมันเสียแล้วมันก็กัดกันเองนะครับแล้วก็ตายค่อนข้างจะเยอะ แต่รอบนี้ก็ อ่า สองรอบที่ผ่านมานะครับโอ้โหกำลังขึ้นอยู่แล้วนะสองรอบที่ผ่านมาก็ ปลาไม่ตายนะครับให้อาหารแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยหน่อยนะก็โอเคอยู่นะ อ่ะโอเคครับ ก็คงต้องลากันไปแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้คลิปสั้นๆนะครับตกปลาก็ไปเลี้ยงตอนนี้ตกเลี้ยงอย่างเดียวนะอ่ะโอเคขอบคุณมากครับ ครับอีกรอบหนึ่งนะฮะรอบนี้อ่าผบ.เข้าไปทำงานแล้วนะครับแล้วก็ อ่าไม่แล้วใจเมื่อเช้านะ ไม่แล้วใจนะครับปลามันวันนี้กินดีพอสมควรจริงๆแล้วหลายๆวันมาเนี่ยปลาไม่ค่อยกินนะครับพอฝนตกหรือคือน้ำมันขึ้นลงตลอดเวลานะครับพอน้ำมันขึ้นลงตลอดเวลาเนี่ยฝนตกมาปลาก็ไม่ค่อยกินนะครับ ก็เลย อ่า ต้องหาโอกาสเป็นบางวันเนี่ยมันจะกินนะครับวันนี้รู้สึกว่ามันกินกินดีนะปกติต่อวันไม่ใช่ว่าต่อวันหรอกวันหนึ่งก็จะมีช่วงพักได้แค่อ่าไม่กี่ตัวนะสี่ห้าตัวก็เก็บเก็บรวมๆไปนะครับแต่วันนี้รู้สึกกินดีก็เลยกลับมา เล่นคนเดียวอีกครั้งหนึ่งนะครับระหว่างรอผบ.นะเดี๋ยวผบ.ช่วงพักเบรก จากงานก็คงวิ่งกลับมาต่อนะครับเนี่ยไปดูกันครับว่ามันจะยังไงนะครับอันนี้เป็นรอบสองละ <laughs> วนมารอบสองนะครับ ไปติดตามกันครับ ขึ้นทางไหน ย้อนย้อนไปทั่วๆเลย อืม มาอีกแล้ว ตัวประมาณนี้ครับ มันไม่ใหญ่แต่ก็โอเคเอาไปเลี้ยงอย่างเดียว อืม <laughs> ล่วงน้ำเลย <laughs> ตัวนิดเดียว อืม มาอีกเลยครับ อันนี้ไซส์สวยขึ้นมาหน่อย อันนี้น่าจะเป็นรุ่นรุ่นสองนะครับไม่ใช่รุ่นหนึ่งถ้ารุ่นหนึ่งเนี่ยจะอ่าใหญ่กว่านี้นะครับ โอ้ยอย่า อืม ไซส์นี้ครับคือไซส์ชุดแรกนะครับ อันเนี้ย อันนี้เป็นไซส์ชุดแรกเลยนะครับ ประมาณสามนิ้ว นะ อันนี้แหละครับ แต่แม่แต่ยังไม่ใช่เป็นไซส์ที่ตัวแม่พันธุ์มันนะ แม่พันธุ์มันจะใหญ่กว่านี้ หย่อนปุ๊บกินปั๊บเลย ตัวประมาณนี้ครับ โอ้ มาแล้วปลาหมอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบไม่ได้ตัวครับ พุงป่องเลย <laughs> กินอาหารเข้าไปเยอะ เอาอาหารโยนล่อไว้ กินอาหารเยอะเกิน เอามาเลย ผบมาแล้วครับ ช่วงพักเบรก เบรกไม่ได้ เบรกต้องรีบมา
แม่ก็จะพักห้าโมง แม่ยาบอกว่าเด็กมันจะมาตอนห้าโมงเย็นก็เลย พักเลยดีกว่า ได้ไปเอาของขึ้นตู้เย็น
ไกล โอ้โห มาถึงก็ได้ตัวเลย
โอ้โหตัวใหญ่
แต่ไม่แต่ไม่ได้เป็นไซส์ไอ้นี่นะ ไม่ได้เป็นไซส์แม่มัน
อืม
แต่มันตื้น สะบัดบ่อยเหลือยิ่งไม่ค่อยมีอยู่
อืม ก็ใช่สิ
โอ้ย
โอ้โหคันอ่อนยวบเลย
โอ้ย มาแล้วครับ ไซส์ประมาณนี้แหละนะ พุงเต็มเลย สองนิ้วสามนิ้วประมาณสองนิ้ว สองนิ้วครึ่ง เต็มพุงเลย
เต็มพุงนี่คืออะไร
ขี้ เอ้า ได้อีกแล้ว มันเงียบไปพักหนึ่ง มันนั่งทำงาน
นี่แม่กะดีจ้า แม่กะดี <laughs>
เยอะนะ โอ้ยยา โอ้ยเกือบไป
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ อื้อหือ
เงียบเลย โอ้หน้าบอมันขึ้นตรงนู้นอ่ะตัวใหญ่ อืม เดี๋ยวจะปิดสายบัวเลยดิ
คือโบอยู่ตรงนู้นข้างบนไม่ถึง
ไปดูไปดู ได้เรื่องไหม อุ้ย
โอ้ย
ตัวอย่างใหญ่ ตัวใหญ่ปากมันก็แข็งเนาะ
เออ หรือยกเฉยๆฉันวัดอย่างเดียว วัดกระตุก ครับรอบสุดท้ายของวันนี้นะ ก็ได้หลายตัวอยู่เป็นสิบกว่าตัวนะครับก่อนที่จะปล่อยลงบ่อนะ น่าจะสิบกว่าตัวได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวนี้น่าจะใหญ่สุดละนะครับ ในกลุ่มของวันนี้นะ เมื่อเช้ามันจะได้ไปตัวหนึ่ง อ่ะโอเคก็คงจะ ปล่อยลงบ่อนะครับ แล้วก็ตอนเย็นเอาอาหารมาให้อีกทีค่ำๆลืมเอาอาหารมา ต้องเอาอาหารมาให้ครับ คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับด้วยวิวสวยๆนะ โอเคขอบคุณครับ